คุยโขมงบ่าย3 โมง
มันต้องบอกว่าสัจธรรมชีวิตสุดท้ายคำว่าให้อภัย
ทำไมคะ
ยังเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการอยู่รวมกันในมวลหมู่ของมนุษย์โลกครับ
โอ้ใช่
ได้เห็นภาพวันนี้นะครับที่บ้านพระอาทิตย์ ของคุณสนธิ ลิ้มทองกุลครับคนที่ลงมาจากรถคันนี้ท่านผู้ชมดูภาพก็แล้วกันครับ
รอใครคะ
ว่าจะเป็นใครครับ นี่นะลงมาแล้วครับ
อุ้ยคุณชูวิทย์
คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ครับ
โอ้พี่สนธิไป
คุณสนธิเดินเข้าไปก้อดพูดคุยกันขอกอดหน่อยครับ
โอ
คุณสนธิบอกว่าชูวิทย์กอดพี่แรงๆกอดแรงๆ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเรื่องเดิมเราไม่ต้องพูดกัน
ลืมไป
นะครับคุณชูวิทย์นี่นะผมนะครับปลายชีวิตแล้ว ส่วนพี่สนธิคือพี่ของผม เมื่อก่อนอยู่คนละค่าย อยู่คนละข้างนะครับ แต่ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์พูดกันเบาๆรักกันไว้เมื่อก่อน เป็นมวยคนละคู่ มวยคนละมุมครับมวยมุมน้ำเงินกับมุมสีแดงครับ
โอ้ยชกกันมานานนะ
นี่นะออกมาเปิดเผยออกมาแฉข้อมูลกันนะครับว่าเป็นยังไงวันนี้มาขอพวงมาลัย มาไหว้พี่สนธินะครับในวันเกิดครบรอบ76 ปีที่บ้านพระอาทิตย์หนังสือพิมพ์ผู้จัดการที่สร้างมา35 ปีมาทำบุญวันนี้ คุณชูวิทย์ก็เลยขอโอกาสนี้นะครับเดินทางมากับประเทศไทยนะครับมาจากต่างประเทศนี่นะมาเคลียร์เรื่องของศาลนะครับและถือโอกาสมาพบ สนธิวันนี้ สองคนพูดเปิดใจกันแล้วครับผมนี่สุดท้ายแล้วคุณราชานี่นะ
ค่ะ
พี่ชูวิทย์เนี่ยสุดท้ายแล้วแต่ผมให้กำลังใจพี่สนธิ อยู่ปราบมารเพื่อคนไทยต่อไป
อืม
คุณสนธิก็บอกว่านะฮะชูวิทย์นะครับทำเพื่อประเทศไทยไม่เคยกลัวอะไร ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่เพราะฉะนั้นไม่ต้องนึกถึงพี่อีกแล้วพี่ก็จะทำหน้าที่ต่อไปชูวิทย์หายใจไปค่อยลึกๆขอให้นะครับโชคดีปลอดภัยในโรคภัยไข้เจ็บ นี่ครับสุดท้ายวิถีชีวิตของผู้คนมันก็จบแบบนี้เรื่องของการให้อภัยแล้วก็สัจธรรมของชีวิตจริงๆพูดเยอะครับเวลาผมมีเท่านี้ขอหยุดเท่านี้ครับ
เป็นภาพที่น่าชื่นใจนะคะทั้งสองท่านก็เป็นลูกผู้ชายตัวจริงคุณสนธิก็บอกเลยว่าให้อภัยว่ายากแล้วลืมนั้นยากกว่าวันนี้ผมลืมไปหมดแล้วเรื่องที่เคยมีปัญหากันนะคะเพราะว่าคุณชูวิทย์ก็ทำคุณูปการให้กับประเทศชาติมากมายค่ะจริงๆพี่ชูวิทย์อายุน้อยกว่าพี่สนธิเป็น10
ครับ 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 ครับ
ปีเลยนะคะแต่ทั้งสองท่านวันนี้ก็จบลงด้วยดีไม่มีใครโกรธกันแล้วไปขออภัยไปขอโทษขอโพยกับคุณสันทนะด้วยนะ
ครับ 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 <chuckles>
ดีค่ะเป็นเรื่องที่ดี
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย